เราจะไม่เคยเห็นผู้ใหญ่คนไหนที่นั่งอยู่ในห้างสรรพสินค้า แล้วเขาเรียกพนักงานโดยการ ไม่มีใครทำจะกวักมือแล้วเรียกเขา แต่ถ้าเด็กเขาจะเรียกด้วยวิธีของเขา ดังนั้นเขายังไม่เก่งพอที่จะใช้อีตัวนี้ ดังนั้นคุณต้องทำให้สมองของเขาเปิดรับการเรียนรู้ด้วยการที่ไม่ดึงอารมณ์เขาขึ้น จังหวะนั้นเขาจะพร้อมฟังคุณและเรียนรู้สิ่งที่พ่ออยากจะถ่ายทอดไหมไม่เกิดนะ แล้วสมองจินตนาการของเขาประมาณสัก 15 ถึง 20 แล้วเนี่ยเขามีจินตนาการและจังหวะนั้นคุณพ่อไม่เคยฟังเขาเลย แต่จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ไม่เกิดเพราะจังหวะนี้คุณดึงไอ้ตัวเนี้ยคุณดึงสมองตัวเนี้ยให้ทำงานอยู่ตลอดเวลาอีสมองตัวนี้หยุดก่อน ถ้าอีนี่มันแฮกสมองทั้งก้อนอีตัวนี้ไม่ทำงานค่ะจินตนาการและการเรียนรู้และความคิดสร้างสรรค์ไม่เกิด ดังนั้นคำว่ากายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ มันต้องกายและใจต้องพร้อมปะดังนั้นถ้าเขามัวแต่นั่งร้องไห้ดิ่งกับตัวเองอยู่ว่าพ่อไม่เคยฟังกูเลย พ่อไม่เคยสนใจความรู้สึกกูเลย ร้องไห้อยู่แล้วก็มีแต่อารมณ์ดิ่งดิ่งดิ่งดาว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 ดิ่งอยู่กับอารมณ์ตรงนี้สมองจินตนาการไม่เปิด ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจที่จะเข้ามาเรียนลงลึกในรายละเอียดแบบลึกๆเลยเรียนกับนิกกี้เลยเนี่ยหรือใครที่อยากปรึกษาอยากที่จะปรึกษาไม่อยากเรียนทักเข้ามาใน LINE แอดนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะสมัครก็ทัก LINE แอดบนกระดานเนาะ